สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ทุกท่านกำลังรับชมรับฟังนะครับ อยู่กับทางช่องตามหาเลขเด็ดนะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่นะครับรวบรวมนะครับ สูตรการคำนวณต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรที่ผมคิดขึ้นมานะครับ สูตรที่ปรับปรุงแก้ไขนะครับ เพื่อที่จะให้เทียบจากผลสถิติย้อนหลัง เดิน เข้า นะครับ และก็อาจจะใช้ได้ดีด้วย นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ นี่ก็จะเป็นเด่น ล่างวิ่งล่าง นะครับ เด่นล่างวิ่งล่างนะครับ คลิปก่อนนี้ก็คือเด่นบนวิ่งบนนะครับ กลายเป็นคู่โต๊ดเนาะงวดที่แล้วเข้าไปจังๆเสีย สี่หนึ่งหนึ่ง เต็มๆนะครับ เข้าไปดูได้นะครับ คลิปก่อนนี้เนาะนะฮะ และก็ซึ่งนะครับก่อนที่จะเข้าไปนะครับ รับชมรับฟังนี้นะครับ ผมก็อยากจะฝากคำเตือน ผมมีคำเตือนก่อนในทุกๆครั้งนะครับ ในทุกๆคลิปนะครับว่าให้รับชมรับฟังนะครับ เพื่อนะครับเป็นการฝึกการคำนวณสูตรการคำนวณต่างๆนะครับเนาะ เพื่ออาจจะใช้เป็นแนวทางนะครับ ในการประกอบการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็ทางช่องตามหาเลขเด็ดไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ ตัวเลขทั้งหมดนะครับที่คำนวณได้นะครับ ที่เขียนลงไป นะครับ แล้วก็อาจจะมีวิเคราะห์บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่การันตีไม่ฟันธงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่รับรองผลมีโอกาสเข้า ห้าสิบ มีโอกาสหลุด ห้าสิบ นะครับ อยู่กับปัจจุบันเยอะๆนะครับ เราอย่าเอา สิ่งเหล่านี้นะครับ ไป หวังกันจนเกินมากเกินไป นะครับ ให้มีสตินะครับ อยากมีอยากได้ทำงานหาเงิน นะครับ นี่คือผมบอกข้อคิด ไม่ใช่ว่าผมเพียงแค่อยากจะให้มารับชมรับฟังอย่างเดียว นะครับ ผมอยากให้ข้อคิดไปด้วยเนาะนะครับ และก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ สมาชิกนะครับเนาะขนาดอ่าก็เขาเรียกว่าสนับสนุนเป็นกำลังใจกันนะครับนานยังไงก็ตามมันอยู่นั่นนะครับ ผมคือแบบ กราบด้วยใจคารวะนะครับอืมก็ไม่ สมาชิกเนี่ยก็เป็นกำลังใจแล้วแหละนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ บางท่านอาจจะมีโชคเยอะอ่าบางท่านอาจจะยังไม่มีโชคอย่างนั้นก็ มันไม่เท่ากันมาไม่พร้อมกัน นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ เป็นเด่นล่างวิ่งล่าง วิ่งล่างวิ่งล่างนะครับ เด่นล่างเลขท้ายสองตัวนั่นเอง นะครับ ผมใช้ด้วยกันสองสูตรนะครับส่วนใหญ่จะไม่ได้มาตัววิ่งนะครับไม่ได้มาตัวเด่นหรอกครับ ส่วนใหญ่จะเข้าประกบคู่ ส่วนใหญ่จะเข้าประกบคู่ นะครับ เรามาดูกัน นี่คือตั้งแต่งวดที่ออกอ่าศูนย์แปด นะครับเลขท้ายสองตัวออกศูนย์แปดนะครับก็คือหนึ่งธันวา นะครับหนึ่งธันวาปีหกห้านะครับเราออกศูนย์แปดใช่ไหมครับ ศูนย์แปด นะครับมันชนกันเลขแปดครับเขาชนกันเลขแปดสูตร นี่ นะครับก็มา เลขแปด นี่นะครับ งวดต่อมานะครับผลออกหนึ่งสี่ สูตรชนกันเลขสี่ครับนี่ตัวชนนะ ไม่ไม่มีเลขหนึ่งนะครับภายในสองสูตรนี้ ดูไปเรื่อยๆนะครับจะได้คิดตามไปด้วยนะฮะ นี่ก็มาเลขสี่นะ ปึ๊บ นี่ นะครับมาอีกครับงวดต่อมาอีก ผลที่ออกครับ ห้าแปดครับ เรียบร้อยครับทีนี้ นะครับพูดถึงตัวชนก่อน เนาะเพราะว่าเราพูดถึงเด่นพูดถึงวิ่งนะครับแล้วก็ทางที่จะ เรียกว่าเป็นพยายามหาวิธีหาสูตรนะครับการคำนวณต่างๆเพื่อที่จะให้ตัวได้ตัวเลขน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ฉะนั้นนะครับเราก็จะเล็งไปที่เลขแปดก่อนเบื้องต้น ชนกันที่เลขแปด นี่ นะครับถ้าไม่ชนกันค่อยว่าอีกทีถูกต้องไหมครับถ้าชนกันคือมาตัวชนน่ะก็คือเข้าแล้วถูกแล้วนะครับเนี่ย นะครับ เนี่ยนี่คือชนกันอยู่นะครับถ้าพูดถึงชนกันแล้วเนาะ นี่นะฮะ อืม ชนอยู่นะครับและเขาเป็นมาครบนะครับ นี่ นี่คือนะครับ ผลพลอยได้ นี่ฮะ และงวดต่อมาครับสี่เจ็ดเนาะ สิบเจ็ดมกราคมมกราคมสี่เจ็ดนะ ก่อนอื่นนะครับคือยังไงครับ signature สาระสำคัญของสูตรนี้คลิปนี้ก็คือเอาตัวชนก่อน ชนเลขเจ็ด ชนเลขเจ็ด บางขั้นอาจจะคิดออกแล้วว่าเอ้ย สูตรสูตรสองคลิปเนี้ยชุดเนี้ย สามารถเทียบได้ยังไงอืมเทียบได้ยังไงหลักหน่วยครับเห็นไหม น่าไม่มีงวดไหนที่มันหลุดหลักหน่วยนะครับอ่ะทีนี้มาดูตัวแถม สี่เจ็ดครับสูตรนี้มาสองมาสองตัวอีกแล้วครับ นี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่คือผลพลอยได้อีก สองงวดแล้วครับ เห็นไหม งวดสุดท้ายครับล่าสุดครับวันที่หนึ่งเออนะครับวันที่หนึ่งกุมภาที่ผ่านมานะครับผลที่ออกนะ เก้าครับ สองโจ๊ะฮะไม่ชนครับ ไม่ชนทำไงครับทีเนี้ยก็ต้องประกบดีครับ เก้าก็มา สองก็มาอ่ะเดี๋ยวเก้าก่อน สองก็มา สามงวดติดนะครับที่มาสองตัวเลยมาครบเลย นะครับทั้งทั้งที่ไม่ใช่สูตรมาครบนะ นี่ นะครับ หนึ่งสองสาม <coughs> ทีนี้ นะครับทีนี้ทีนี้ <coughs> เรามาดูสูตรที่หนึ่ง นะครับ คือสูตรนี้ สูตรเดิม สูตรเดิมคือสูตรนี้ไงครับ นี่ ผมคำนวณไว้หน้านี้ นี่ผมก็จะมาคำนวณต่อ เห็นไหม เลขเก้า นี่สูตรที่สองที่หลุดไป วันนี้ครับมาคำนวณสูตรแรกก่อน นะครับมาคำนวณสูตรที่หนึ่งก่อน นะครับ <coughs> สูตรที่หนึ่งนะครับหลักแสนนะทุกคน เลขสอง นะครับบวกหลักสิบบนนะครับ คือเลขหนึ่ง บวกหลักหน่วยบนครับคือเลขหนึ่ง บวกหลักร้อยนะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งคือหนึ่งอีกแล้วครับ นะครับบวกหลักหน่วยนะครับหน้าครั้งที่หนึ่ง นะครับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือหนึ่งอีกแล้วนะครับ อืมแล้วก็บวกนะครับหลักสิบนะครับหน้าครั้งที่สองนะครับ <coughs> หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง แปดครับ สองครั้งครับ นี่นะครับบวกหลักหน่วยนะครับเลขหน้าครั้งที่สอง นะครับหลักหน่วยเลขครั้งที่สองเลขเก้าครับสามครั้งครับเก้า เก้า เก้า คือมันซ้ำกันนะครับกับงวดวันที่สิบเจ็ด นะครับที่ผ่านมาวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาก็ สามแปดเก้านะครับหนึ่งกุมภาเจ็ดแปดเก้าฉะนั้นมันซ้ำกันสองหลักนี้นะครับมันก็เหมือนกันเลย เห็นไหมครับ และก็ หลัก <coughs> หน่วยล่างนะครับสามครั้งหน่วยล่างครับสอง สามครั้งนะครับบวกเจ็ดครับ เป็นสาม สี่ ห้า หก สี่ สองเป็นสองบวกหนึ่งไอ้สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดใช้เฉพาะหลักหน่วยเป็นสิบใช้เฉพาะหลักหน่วย ศูนย์บวกเก้าเป็นเก้า เก้า กับสองเป็นสิบเอ็ดใช้เฉพาะหลักหน่วยหนึ่งบวกสองเป็นสาม นะครับ <coughs> สามบวกห้าไอ้สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองใช้เฉพาะหลักหน่วย สอง บวกสาม ห้า อืม <coughs> นับดูฮะ บวกบวกย้อนหลังบวกไอ้ทวนดูนะครับเพราะมันหลายหลักนะครับ สามสี่ ห้าหก หกบวกแปดเป็นสี่ สองหนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง เป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า นะครับห้าบวกสองถูกต้องนะครับสองกับห้าครับ ตัวแรก สองกับห้า มาไม่มาไม่มีใครรู้นะครับ สองกับห้าเด้อ ปึ๊บ นะครับมาดูสูตรที่สองนะครับซึ่งเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรที่สองเป็นสูตรใหม่ นะครับ นี่สูตรที่สองใส่หน้านี้นะครับหลักหมื่นครับ หลักหมื่นเลขเก้าครับผม บวกครับหลักพันสองครั้งนะครับเลขเจ็ด เจ็ด นะครับบวกครับหน่วยล่างครับ เลขสองครับ เท่ากับ เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับหกบวกเจ็ดเป็นสิบสามเฉพาะหลักหน่วย นะครับสามบวกสองเป็นห้าครับ ห้านะครับบวกเก้าครับเป็นสิบสี่ใช้เฉพาะหลักหน่วยห้า สี่ผมย้อนหลังให้ดูหนึ่งงวดครับ หลักหมื่นงวดที่ผ่านมาครับเลขหนึ่ง บวกหลักพันสองครั้งครับ เลขสอง บวกสองนะครับบวกนะครับหน่วยล่าง นะครับเลขเจ็ด เป็นสามเป็นห้าเป็นสอง สอง หนึ่ง นะครับฉะนั้นงวดนี้ก็คือห้ากับสี่ฮะ เรียบร้อยไหมครับ ชนกันแบบนี้ครับ อ่า ตัวเดียวคือเลขห้า นะครับชนกันที่เลขห้า ชนกันที่เลขห้า ห้าอะไรดีครับจะมาหรือเปล่าหรือถ้าห้าไม่มาก็ออกสองสี่เลยครับตัวเดียวเลยตัวเดียวเลยนะครับ ถ้าห้าไม่มาก็ออกสองสี่ มันก็จะเป็นสไตล์ประกบถ้าคือถ้าเข้าถ้าถ้าเขาเข้าสองสูตรนะแต่ถ้าเข้าไม่เข้าก็คือโบหรือก็จะเข้าสูตรใหม่หรือว่าเข้าสูตรเดิมนี่คือสูตรเดิมคือสูตรแรกนี่คือสูตรที่สอง นะครับงวดนี้ได้ห้าสี่ นะครับงวดที่แล้วได้สองหนึ่ง นะครับดูจะมาตัวชนหรือไม่คือเลขห้า นะครับและถ้าเข้าสองสูตรไม่มาตัวชนก็คือมีสองสี่คู่เดียว นะครับชอบแบบไหนนะครับ นำไปคำนวณต่อได้นะครับและ มันไม่มีใครรู้นะครับว่าจะมาตัวไหนและผมก็ไม่รู้ว่าสูตรจะคำนวณได้ตัวไหน นะครับเพราะผมมารู้ก็ตอนที่ผมมาทำนี่แหละ นะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับนำไปคิดต่อยอดย้อนหลังขึ้นไปดูก็ได้นะครับว่าเออเราจะนำไปใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้างนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจนะครับที่ติดตามที่ Subscribe นะครับไม่ว่าจะเป็น ส่ง Super Thanks นะครับเป็นสมาชิกนะครับกันมายาวนานก็ขอให้เป็นกัลยาณมิตรนะครับอย่างนี้นานๆตลอดไปด้วยนะครับผมโชคดีทุกคนทุกท่านครับผมกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ